สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับชมพู่พัชชาในช่วงคุยกันวันใหม่ค่ะคุณผู้ชมเคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะหากว่าเรากำลังสบายจนปรบมือพลัน แน่นอนว่าเราเคยได้ยินค่ะคุณผู้ชมถ้าเราสบายเราก็ต้องปรบมือไม่สบายใจไม่สบายกายเราก็ไม่ปรบมือใช่ไหมคะบอกแบบนี้คุณผู้ชมเนื่องจากว่าสังคมไทยเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลทั้งสุขภาพใจสุขภาพใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าอย่างกายเนี่ยเราอาจจะไปเช็คตามอวัยวะต่างๆนะคะเช่นแขนขาหัวใจตับในข้างในทั้งหมดแต่สุขภาพฟันเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามองถึงเรื่องของสุขภาพฟันราคาสูงใช่ไหมคะทำรากฟันเทียมทำฟันปลอมต่างๆพอเราอายุ 30 เราจะรู้สึกว่าเราต้องหาหมอฟันมากขึ้น 40 ต้องเข้าทีขึ้น 50 ฟันเริ่มเหลือน้อยลง 60 70 80 ต้องบอกว่าอายุเฉลี่ยค่ะคุณผู้ชมพอ 80 ปีเนี่ยเราไปดูข้อมูลทั่วประเทศปรากฏว่าคนไทยเหลือฟันประมาณแค่ 10 ซี่เท่านั้นค่ะคุณผู้ชมมันเป็นอุปสรรคนะคะในการทั้งเคี้ยวอาหารทั้งกินอาหารต่างๆไม่ว่าจะบดของแข็งของเหลวแล้วพอเรามีฟันเหลือน้อยเราก็ต้องเอาอาหารเหล่านั้นไปทำให้นิ่มลงใช่ไหมคะด้วยกรรมวิธีต่างๆคุณค่าทางโภชนาการมันก็จะเสียไปด้วยฉะนั้นก็เลยมีโครงการค่ะที่บอกว่า 80 ปีฟัน 20 ซี่ไม่เกินจริงค่ะคุณผู้ชมพยายามทำให้คนไทยถ้าถึงอายุ 80 ปีเราจะต้องมีฟัน 20 ซี่ก็เลยมีโครงการนี้นะคะที่ทำเป็นโครงการเชิงรุกค่ะมีทั้งองค์ความรู้ต่างๆป้องกันตั้งแต่ตอนนี้คนที่อายุ 50 จะได้มีอายุ 80 แล้วเรายังคงมีฟันที่แข็งแรงอยู่นะคะซึ่งเขามีการนำร่องโครงการนี้ที่ตำบลนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะคะโดยทางสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะเขามีการทำโครงการนี้ขึ้นจะเป็นอย่างไรแล้วคนที่นั่นเขาตอบรับได้ดีแค่ไหนไปดูกันค่ะ
โครงการเรา ดำเนินการอยู่ในทั้งหมด 10 พื้นที่ค่ะ ก็กระจายทั่วประเทศนะคะ ทั้งทุกภาคค่ะ เพื่อที่ว่าเราอยากได้ เป็นโมเดลตัวอย่างในการดำเนินการ ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละภาคนะคะ ก็มีทั้งกรุงเทพด้วย แล้วก็มีจังหวัดในภาคกลาง อย่างเช่นที่สิงห์บุรี นครปฐม มีจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างที่นี่คือที่มหาสารคามนี่นะคะ เรามีตัวอย่างที่จังหวัดภาคใต้นะคะ ก็จะมีที่ปัตตานีเป็นต้นนะคะ ก็ ทำทั้งหมดใน 10 พื้นที่ด้วยกัน แต่ละพื้นที่เขาก็จะพัฒนาไปใต้เงื่อนไขและบริบทของพื้นที่ เราเอาประเทศญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างนะคะ คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณเกือบ 20 ปี เขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะต้องการให้ผู้สูงอายุเขาที่มีอายุ 80 ปีนะคะ มีฟันใช้งานได้ 20 ซี่ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาสำเร็จไปแล้วนะคะ เรามาดูของประเทศไทยเราเนื่องจากว่าผู้สูงอายุเราเนี่ยมีอายุไปถึง 80 แน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าในปี 2580 นะคะ เราจะมีผู้สูงอายุที่มีฟันใช้งานได้ณอายุ 80 นะคะ มีฟันใช้งานได้อยู่ที่ 50% เช่นกัน สถานการณ์เราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 20% เราคาดว่า ถ้าเราดูแลผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีณขณะนี้ให้ดีนะคะ เราจะถึงเป้าหมายได้ค่ะ โครงการนี้เราเน้นที่การทำให้ผู้สูงอายุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังค่อนข้างจะดูแลตัวเองได้ แล้วก็แข็งแรงอยู่นะคะ สามารถดูแลตัวเองได้ เพราะเขาอยู่ที่บ้านทั้งวัน บางทีดูลูกหลานด้วย ก็ให้ความรู้ฝึกทักษะค่ะ ก็อสม.ในหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะดูแล ก็รับโจทย์จากเราไปว่าให้ดูแลผู้สูงอายุให้ความรู้ คือโดยรวมผู้สูงอายุรับรู้ได้ แล้วก็เริ่มปฏิบัติในลักษณะของการดูแลอนามัยในช่องปากดีขึ้นนะคะ ในเกือบทุกพื้นที่เลยนะคะ แต่ รวมทั้งเรื่องของโดยเฉพาะยิ่งการจัดบริการนะคะ ที่พูดไปแล้วว่า ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ของเราพอเริ่มต้องลงมาเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วก็เข้ามาดูผู้สูงอายุมากขึ้นเนี่ย เริ่มเข้าใจว่าการที่ตัวเองออกมา ตั้งหน่วย หรือออกมาให้บริการผู้สูงอายุถึงที่เนี่ยมันเป็นทั้งหนึ่งได้ผลงานในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ แล้วได้เห็นบริบทของผู้สูงอายุจริงๆ สองผู้สูงอายุเองก็มีความสุขมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาให้ลูกหลานพาไปจนถึงโรงพยาบาลไปเข้าคิวที่โรงพยาบาล แล้วเขาก็ได้รับการบริการไปด้วย
ผู้สูงอายุในจังหวัดมหาสารคาม ถึง 20% แล้วนะครับก็ถือว่าเป็น สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็จากการสำรวจ ในส่วนของภาวะถดถอยทางด้าน9ด้านเนี่ยต้องเรียนว่าปัญหาด้านสุขภาพช่องปากเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลย นะครับรองลงมาก็คือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุ ครับก็ประเด็นนี้เองเนี่ยผมคิดว่าปัญหาเรื่องสุขภาพช่องปากเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญจากการสำรวจ ในด้านสุขภาพช่องปากเนี่ยเราพบว่าคนที่ ผู้สูงอายุเนี่ยมี ฟันคู่ศพเนี่ยอย่างน้อย4คู่ศพเนี่ยยังพบว่ายังมีค่อนข้างน้อยนะครับประมาณแค่ 40% เลยแสดงว่าอีก 60% เนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องที่จะต้องได้ใส่ฟันเทียมนะครับผมคิดว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ทางด้านทันตบุคลากรเนี่ยก็จะต้องให้ความสำคัญนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับสถานีสุขภาพนะครับอาจจะทาง จังหวัดมหาสารคามเองเรื่อง Health Station หรือสถานีสุขภาพเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับตอนนี้เรามีสถานีสุขภาพเนี่ยครบทุกหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีการสำรวจในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของผู้สูงอายุก็เหมือนที่ทราบนะครับว่าสุขภาพช่องปากเนี่ยก็จะเป็นส่งผลต่อสุขภาพร่างกายนะครับเพราะว่า ช่องปากก็จะเป็นประตูสู่สุขภาพที่ดีถ้าผู้สูงอายุทานข้าวได้นะครับบดเคี้ยวอาหารได้ดีนะครับได้รับโภชนาการที่ดีสิ่งสำคัญในอนาคตเนี่ยก็คือชุมชนต้องมีส่วนร่วมที่จะต้องได้ช่วยในเรื่องการจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูแลเองก็ตาม caregiver เองก็ตามนะครับหรือผู้ให้การดูแลผู้สูงอายุ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะที่จะต้องได้พึ่งพิงนะครับแต่ผู้สูงอายุที่เป็นคนที่ติดสังคมอยู่แล้วเนี่ยส่วนนี้เองเนี่ยเราก็จะต้องให้ความรอบรู้ด้านสุขภาพให้เขารู้จักว่าอะไรคืออาหารที่เราควรจะต้องทานนะครับถ้ากรณีถ้าเกิดฟันบดเคี้ยวอาหารไม่เพียงพอนะครับหรือมีปัญหาในเรื่องการกลืนต่างๆทันตบุคลากรในจังหวัดมหาสารคามทุกคนก็จะต้องมีองค์ความรู้ที่จะต้องให้บริการกับผู้สูงอายุเหล่านี้ครับ
หน่วยทันตกรรมของเรานะครับให้บริการทั้งขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันตรวจฟันนะครับรวมถึงการเตรียมช่องปากเพื่อที่จะใส่ฟันปลอมนะครับผู้สูงอายุโดยส่วนใหญ่ที่มารับบริการในวันนี้จะเป็นในส่วนของการ ตรวจฟันนะครับตรวจฟันแล้วก็มีถอนฟันบ้างนะครับแล้วก็มีขูดหินปูนเล็กน้อยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือตรวจฟันนะครับการตรวจฟันมีข้อดีก็คือผู้สูงอายุได้เกิดการเฝ้าระวังสุขภาพช่องปากของตนเองก่อนที่จะต้องสูญเสียฟันหรือก่อนที่จะต้องเจ็บป่วยที่มีอาการรุนแรงมากกว่าเดิมครับแต่ก่อนในครั้งแรกๆที่เรามาเนี่ยผู้สูงอายุจะมีปัญหาสุขภาพช่องปากคือมีฟันโยกหลายซี่มีเหงือกอักเสบนะครับมีการสูญเสียฟันก่อนกำหนดนะครับ หลังจากที่เราได้เข้ามาให้บริการนะครับผู้สูงอายุมีฟันที่แข็งแรงขึ้นนะครับใช้งานได้มากขึ้นนะครับมีเหงือกอักเสบลดลงนะครับรวมถึงนะครับได้ใส่ฟันปลอมการใส่ฟันปลอมในผู้สูงอายุนะครับจะเป็นการเพิ่มในการที่จะช่วยในการเคี้ยวอาหารนะครับเพิ่มรอยยิ้มให้กับผู้สูงอายุเพิ่มความสุขให้กับผู้สูงอายุความร่วมมือของหน่วยทันตกรรมร่วมกับอสม.ซึ่งอสม.นะครับมีส่วนร่วมอยู่ใน Health Station ซึ่ง Health Station ของชุมชนบ้านหนองงงหมู่2นี้จะมี Health Station ทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ทุกสัปดาห์นะครับเราก็อาศัย ความต่อเนื่องของ Health Station ที่เขาจัดบริการทุกวันศุกร์นะครับเราก็ไปเป็น ส่วนหนึ่งของ Health Station นะครับออกหน่วยบริการทันตกรรมคู่กับ Health Station โดยใน Health Station ของอสมเนี่ยเขาจะมีข้อมูลสุขภาพภาคประชาชน สุขภาพของประชาชนในพื้นที่ สุขภาพของประชาชนที่อสมแต่ละคนรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับเราก็อาศัยข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาประกอบกับการให้บริการกับหน่วยทันตกรรมของเรานะครับเพื่อให้เกิดการบริการที่ทั่วถึงและก็ตรงกับจุดตรงกับปัญหาของผู้สูงอายุได้มากขึ้นครับ
บทบาทของอสมบ้านหนองงหมู่ที่2ก็คือ ประชาสัมพันธ์ค่ะเกี่ยวกับ การตรวจฟัน ค่ะโครงการตรวจฟันก็คือมีการอสมปกติรับผิดชอบครอบครัวละ8หลังคาอยู่แล้วค่ะก็คือให้อสมไปบอกเขตรับผิดชอบว่าตอนนี้มีโครงการ ตรวจฟันที่หมู่บ้านปกติเราก็มี Health Station อยู่แล้วทุกวันศุกร์เขาก็จะมาวัดความดันชั่งน้ำหนักเจาะน้ำตาลในเลือดนะคะปกติก็จะมีเพิ่มก็คือตรวจฟันค่ะตรวจฟันเพิ่มขึ้นมาทีนี้ เวลาเข้ามาก็ตรวจฟันให้เขาก็จะจัดเวรกันอยู่แล้วแต่อสม ก็จะฝึกการตรวจฟันจากคุณหมอก่อนค่ะคุณหมอก็จะออกมาฝึก สอนมาอบรม ค่ะว่าต้องดู แรกๆของอสมทำตรวจฟันก็คือ ดูฟันว่ามีกี่ซี่ฟันสบกี่ซี่มีฟันผุไหม ค่ะแล้วแนะนำการแปรงฟัน ค่ะการเคี้ยวอาหาร ของผู้สูงอายุมีปัญหาอะไรไหมถ้ามีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีไลน์อยู่แล้วหมอกับอสมจะมีไลน์ของกันอยู่แล้วค่ะถ้ามีเคสไหนที่ผิดปกติก็จะไลน์บอกคุณหมอในทันทีเลย ค่ะว่าเคสนี้มีปัญหานะ คุณหมอก็จะว่าเข้ามาโรงพยาบาลได้ไหม มาให้บอกเข้ามาโรงพยาบาลได้ไหมแต่อุปสรรคที่เจอของผู้สูงอายุในหมู่บ้านนี้ก็คือไม่มีคนพาไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าบางคนก็ไม่อยากไปถ้ามีหมอออกมาขึ้นเที่ยงที่อย่างเงี้ยเขาจะมาค่ะโครงการนี้ดีมากค่ะดีมากแล้วก็ให้ความสนใจปกติแต่ก่อนยังไม่มี Health Station เขาก็จะไม่ไปโรงพยาบาลมีแต่ตอนนี้มีทุกวันศุกร์เขาก็จะมาตรวจเป็นประจำคัดกรองตัวเองประจำสุขภาพเขาก็ดีขึ้นอสมก็ดีใจที่เขตรับผิดชอบตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะเดี๋ยวนี้ยอมรับว่า ผู้สูงอายุในหมู่บ้านหนองงเนี่ยดีขึ้นค่ะสุขภาพดีขึ้นเขาให้ความสนใจในการดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงๆเขามีสูตรฟันดีด้วยนะคะคือตัวเลข2 2 2 ค่ะ2แรกเนี่ยก็คือการแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งเราก็อาจจะมีการปฏิบัติมาอยู่แล้วก็คือเช้าแปรงเย็นแปรงใช่ไหมคะ2ตัวที่2ก็คือแปรงฟันอย่างน้อยเป็นเวลา2นาทีค่ะแล้วก็2ตัวที่3ก็คือ ไม่รับประทานอาหารหรือว่าดื่มน้ำดื่มที่มีเรื่องของน้ำหวานหรือว่าน้ำดื่มที่เป็นสีๆเนี่ยนะคะ2ชั่วโมงหลังจากแปรงฟันถ้าทำได้ตามนี้2 2 2ค่ะสุขภาพของฟันเราก็จะดีด้วยหลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยพี่อายุ 60-70 แล้วมันจะไปทันไหมล่ะจ๊ะหนูจ๋าไม่เป็นไรค่ะทำตอนนี้มันช่วยป้องกันเรื่องของการรักษาฟันในระยะสั้นได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นกรณีฟันผุเพิ่มหรือว่าการจะต้องถอนฟันเพิ่มนะคะจาก10ซี่ที่เรามีเดี๋ยวอาจจะกลายเป็น8ซี่หรือว่า9ซี่ได้นะคะแล้วก็การทำรากฟันเทียมมันก็มีราคาแพงด้วยส่วนใครที่ตอนนี้อายุอาจจะยังไม่ถึงค่ะก็ถือว่าเป็นการตระหนักรู้แล้วก็ป้องกันตั้งแต่ตอนนี้นะคะเพราะว่าอย่าลืมค่ะสังคมไทยเรากำลังจะเข้าสังคมสูงวัยเต็มรูปแบบแล้วเพราะฉะนั้นการดูแลทั้งกายและก็ใจให้มีสุขภาวะที่ดีเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราต้องทำนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวดีๆที่ชมพู่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงคุยกันวันใหม่ค่ะอีกสักครู่กลับมาพบกันในช่วงสีสันวาไรตี้ครู่เดียวค่ะ